สาเหตุท<อ>ี hey, ่ว่าต no. well, ัวละครแต่ละตัวนั้นไม่ว่าจะเป็นเจนติมนี่พาของผมและยูรีของผมอีกเหมือนกันนะครับและรวมไปถึงตัวละครอื่นๆว่าทําผิดอะไรจึงได้เข้าไปอยู่ในนิวรันได้และในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับนอหนูสลีวอร์แหวนรอเรือนอเนนกะรัน อ่านว่านิวรเป็นภาษาบาลีนะครับซึ่งมีความหมายว่าสิ่งที่คอยขัดขวางไม่ให้บรรลุความดีไม่เปิดโอกาสให้ทำความดีเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ผู้ปฏิบัติบรรลุธรรมไม่ได้หรือทำให้เลิกล้มความตั้งใจหรือจะให้พูดง่ายๆนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ขัดขวางจิตใจไม่ให้บรรลุความดีทั้ง5ประการซึ่งได้แก่ความพอใจรักใครความพยายามความง่วงเหงาหาวนอน หรือความขี้เกียจนั่นเองความฟุ้งซ่านรำคาญความลังเลสงสัยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้และคนที่เข้ามาดูได้สแสดงว่าคนนั้นดูดีนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยกอล f ฟดูดีชา n น l เมื่อต้นคลิปนะครับผมก็ได้ไอธิบายคําว่านิวรณหมายความว่าอะไรซึ่งมันก็อาจจะทําให้หลายๆคนนะครับ คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับคําว่านิวรณ์ได้พอสมควรนะฮะและถ้าหากในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนิวรณ์เพียงอย่างเดียวแล้วละก็มันก็อาจจะฟังน่าเบื่อนะครับและจะทําให้คลิปนั้นดูไม่มีอะไรเลยผมก็เลยจะมาพูดถึงสาเหตุที่ว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นว่าทําผิดอะไรจึงได้เข้าไปอยู่ในนิวรณ์ได้แต่ผมนะครับขอบพูดในความเข้าใจของผมเองอาจจะมีผิดหรือถูกยังไงคุณผู้ชมนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นและแนะนำผมได้เสมอเลยนะครับ และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วไปฟังกันได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมคิดว่ามันเกิดจากหมอผีคนหนึ่งครับที่ได้ทำวิธีเปิดประตูนิวรนขึ้นและมันก็ตรงกับคืนสุริยะคราด ส่วนเรื่องที่ว่าหมอผีคนนั้นเป็นใครนะครับและสาเหตุอะไรจึงต้องเปิดประตูนิวร์ผมขออุบไว้ก่อนนะครับเรามาเริ่มจากเรื่องราวของเจนแฟนสาวของติมที่เข้าไปในนิวรนเป็นคนแรกๆกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าหลังจากที่ติมและก็เจนนั้นนะฮะย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่เจนก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆนะครับและก็พยายามจดบันทึกเรื่องราวไว้ในไดอารี่เพื่อบอกให้ติมได้ทราบแต่กว่าติมจะทราบเรื่องราวต่างๆเจนนั้นก็ได้หายตัวไปในนิวรอเสร็จแล้วและสาเหตุที่เจนเข้าไปในนิวรอน,นะครับส่วนตัวผมนั้นคิดว่าเจนนั้นได้ทําผิดศีล้าในข้อที่3ครับก็คือการประพฤติผิดในกาม เพราะว่าในภาคที่2ของเกม Home Sweet Home ช่วงท้ายเกมนะครับจะบอกเรื่องราวไปในทางที่ว่าเจนนั้นเป็นชู้กับดิวซึ่งเป็นเพื่อนของติมนั่นเอง <Jam! S 1> และต่อมาครับจะเป็นเรื่องราวของพี่ติมที่เป็นแฟนหนุ่มของเจนซึ่งตอนแรกเลยนะครับผมคิดว่าสาเหตุที่ติมเข้าไปในนิวร์ได้ก็เพราะความรักที่มีให้กับภรยาจึงได้หาวิธีเข้าไปเพื่อจะช่วยเธอออกมาจากนิวร์แต่ผมคิดผิดครับ สาเหตุจริงๆแล้วนั่นก็คือเพราะว่าหลังจากที่เจนได้หายตัวไปทําให้พี่ติมนั้นทุกใจนะครับแล้วก็ดื่มเหล่าอย่างหนักซึ่งก็ผิดศีล5ในข้อที่5นั่นก็คือการเสพเครื่องดองของมึนเมาจึงทําให้พี่ติมนั้นเข้าไปในนิวรนนั่นเอง และก็ตามมาด้วยคนที่3ครับพี่อ๋องเด็กแว้นเจ้าถิ่นแห่งสะพานพุทธที่เรื่องราวในเกม Home Sweet Home ภาคที่2นะครับก็ได้มีการพูดถึงการจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นอยู่เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมแล้วรู้สึกว่าจะเป็นคนละแก๊งกันนะฮะเพราะว่าหน้าตาของพี่อ๋องไม่มีความคล้ายคลึงกับภาพของหัวหน้าแก๊งเด็กแว้นในเกม Home สวิต t Home ภาคที่2เลยแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้อ๋องนั้นหลุดเข้าไปในนิวร์ได้ก็เพราะว่า อ,อง๋งนั่นมีความแค้นและพยาบาทซึ่งในระหว่างที่อ,อ๋งและพักพวกกําลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามคู่อรินั่นก็คือพี่ชายของนิพานะครับที่อยู่บนรถเมย์อ,อ๋งและพักพวกก็ได้ไล่ตามพี่ชายของนิพาไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ําแต่จู่ๆนะครับ ก็มีนักศึกษาสาวมายืนขวางหน้ารถทำให้พี่เบที่เป็นคนขับรถเมย์นั้นหักลบอย่างกระทันหันจนเป็นเหตุให้รถเมย์เกิดอุบัติเหตุตกลงไปในน้ำพร้อมๆกับนิพาพี่ชายของนิพายูริของผมและก็นาเปพร้อมกับพี่เบส่วนอ๋องและพักพวกนะครับก็นอนแน่นิ่งอยู่บนสะพานเรื่องเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สรุปนะครับทุกๆคนที่เข้าไปในนิวรนได้นั่นก็เพราะเป็นคืนสุริยะคราดที่มีหมอผีคนหนึ่งทําพิธีเปิดประตูนิวรนซึ่งพิธีนี้นะครับจะนําคนที่ทําผิดหลักศีลธรรมเข้าไปในนิวรนเพื่อเหตุผลบางอย่างและพวกนิพายเนาเป้และยูริสาวสวยน่ารักของผมทั้งสองคนรวมไปถึงพี่เบก็สวยติดร่างแห่ไปด้วยเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถเมย์นั่นเองและคืนที่เกิดเหตุนั้นก็ยังเป็นคืนสุริยะคราด รวมไปถึงเป็นคืนที่หมอผีคนนั้นได้ทำพิธีเปิดนิวรณ์จึงทำให้ทุกคนนะครับหลงเข้าไปอยู่ในนิวรณ์นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับผมขอย้ำว่าส่วนใหญ่เป็นการคาดเดาของผมเองล้วนๆเลยนะครับผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออาภาัยไว้ด้วยและสำหรับคลิปในวันนี้ฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ comment, และทุกๆก,การติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ